ว้าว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 สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ Captain JackJi Channel ครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอย่างเช่นเคยกับเกม Ragnarok M ครับซึ่งวันนี้ครับผมจะพามาท้าพิสูจน์ครับไอ้เจ้าศาลเจ้าอันเนี้ยครับเห็นชาวเน็ตในชาวโซเชียลเนี่ยลือกันนักกันหนาครับว่า มาไหว้แล้วจะเวลาไปเปิดกาชาเนี่ยจะได้ของดีครับวันนี้ เรามาจัดกันสักหน่อยครับมาท้าพิสูจน์กันสักหน่อยครับเริ่มกันเลยดีกว่าโอเคเรามา เอาอะไรมาเซ่นไหว้กันดีอ่ะ นี่ดีกว่าไก่งวงไก่งวง วางอาหารต้อง กด เปิดใช้ร่วมกันทุกคนนี่วางไว้แล้ว โอเค วางไปแล้วครับวางไปแล้ว ทำไงต่อ ขอพรครับขอพร โอ้ขอพร ยังไงคลิปนี้อาจจะไม่มีสาระนะครับผมก็ท่านผู้ชม <laughs> ก็เราก็ต้องเซ่นไหว้ก่อนที่จะไปเปิดกาชานะคราวนี้เรามาดูมั่งว่า มีอะไรบ้างครับที่วันจะเปิดวันนี้ โอเคครับก่อนอื่นเลยมี ตู้กาชาตู้บน 90 คูปองครับก็เปิดได้3รอบนะแล้วก็ ตู้กาชาตู้ล่างเปิดได้รอบหนึ่งโอเคครับเราไปเริ่มที่ ตู้กาชาตู้ล่างกันเลยดีกว่าเนาะ มา เปิดที่ตู้กาชาข้างล่างก่อนเลยดีกว่าครับ ว่าเฮ้ยไม่ใช่อันนี้ดิ จะได้ของดีไหม โอเคตู้นี้มีอะไรบ้างอ๋อก็มีพวกเซตไอ้นี่นะ โอเค กดไปเลย ปาดปาดโอ้ยได้ฟอสโรซ่า อันนี้มัน ยังไงอะฟอสโรซ่า โอกาสออก 30% เลยโอ้โห ไม่ได้อะไรเลยอะโอ้โห ไม่ work ว่ะ ถือว่าไม่ work นะครับอันนี้ถือว่าไม่ work ไป ต่อไปเราไปตู้บนกันดีกว่า มาแล้วครับตู้บนอันนี้ตู้บนมีอะไรตอนนี้ก็มีพวกไอ้ปีกใช่ไหมเซตปีกชุดขาวไอ้เซตเนี้ยนี่แหละ โอเคขอแค่ชุดพอว่ะปีกไม่ต้องเอาอ่ะ คิดว่าไม่ได้ว่ะปีกอ่ะ เอาเลยกันดีกว่าเอาเลยดีกว่าครับผมเพื่อไม่ให้เสียเวลา มาจัดไปหนึ่งดอก แนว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 ปาด เบดโพชั่น กูไม่เอาประสบจริงเลย เอาไหม เอาไหม อีกรอบหนึ่ง ชุดขาวชุดขาวชุดขาว ไม้ผี ไม่ใช่สิ่งที่ต้องการได้ สุดท้ายแล้ว ขอเถอะวะชุดก็ได้ปีกก็ได้ชุดก็ได้ปีกก็ได้ บัตรแลกเปลี่ยนอาหาร เจ๊งครับเจ๊งครับงานนี้เจ๊งครับ <laughs> เป็นไงล่ะท้าพิสูจน์ บอกไว้เลย ไม่มีอยู่จริงครับผมก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบหรือว่ายังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมเพจผมนะครับสำหรับวันนี้ Captain JackJi ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ